สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาลูกสาวไปเที่ยวที่ ชลบุรีนะครับ นี่คนขับเขาก็อยู่นี่ โอเคนะครับกำลังเดินทางอยู่ครับผมด้วยรถคัน มินิ ของเรานะครับ คันมินิของเรา ตอนนี้ก็เดินทางอยู่นะครับนี่ ไปเอ่ยไปแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักรถของ มอเตอร์เวย์ กาญจนาฉะเชิงเทรานะครับ
เออ
รถเยอะมาก
I want to walk เออ
นี่รถเราจอดอยู่นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินทางต่อเลย เราแวะซื้อขนมกินนะครับ นี่เด็กๆก็รออยู่ในรถเต็มเลย
แต่ว่าหมอต้องทำรั้วแบบนั้นอะ
สตาร์ทรถดิ
เป็นรั้วเธอก็ได้ทำงานแล้วนี่
ไม่ร้อนเหรอ เราพักเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ขนมกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อเลยนะครับ ไปเลย
นู่นอะ ทำไมทำรั้วงั้นล่ะ
อืม
ยังกับรั้วบ้าน เขารับเหมาทำประตูบ้าน
ตอนตอนนี้ก็ กินเฟรนช์ฟรายอยู่นะครับ
แบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย
อร่อยครับ
แล้วไม่มีรถอยู่ข้าง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่เดิม <laughs> นี่ครับหาดกระทิงลายนะ อยู่ที่เดิมแล้ววันนี้ เรามา ไม่นานวันนี้มาเที่ยวไม่นานมาแป๊บเดียว ก็ประมาณสามชั่วโมง
ขาย พวกหอยนางรมอย่างนี้มีไหม
อ๋อ วันนี้ไม่คงไม่มาพี่พี่มาตั้งแค่สี่หลาน
เนาะ
ตอนนี้หาของกินอยู่นะครับ
ลูกอยากกินหอยนางรม
เหรอแล้วตรงนั้นมีอะไรไหม
มันก็มีแบบเหมือนเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
ไม่มีหอยนางรม
A few moments later.
แซ่บ
หนูไม่ไอ้นี่เหรอ อืม
อร่อยมาก แซ่บๆเลย ดูกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย
แถวนี้มีอควาเรียมด้วย
อืม
ไม่ใช่อ่ะ ชอบนะ